สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาตุลท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีตุลทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมหรือ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้การงานการเงินของท่านจะราบรื่นและคล่องตัวดีหรือไม่มีข่าวดีๆมีโชคมีลาภเข้ามาไหมสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีหรือเปล่าต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษ หรือเปล่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้มารับฟังกันได้เลยนะคะก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกชาวราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนหลังท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะท่านมีดวงได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานค่ะถ้าท่านกำลังคาดหวังสิ่งใดอยู่ท่านจะได้มาซึ่งสิ่งที่ท่านกำลังหวังการทำงานของท่านจะราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นนะคะมีความชัดเจนมากขึ้นสำหรับงานบางงานท่านใดที่กำลังอึดอัดใจในเรื่องของการงานกำลังพยายามที่จะแก้ไขอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ท่านจะมีทางแก้ทางออกนะคะวาจาโดดเด่นมีโชคลาภจากการพูดคุย ผลประโยชน์มีโชคลาภจากการยื่นหนังสือสัญญาหรือว่าเอกสารส่วนตัวหรืออาจจะเป็นเอกสารเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเหมาะแก่การยื่นเอกสารเหมาะแก่การพูดคุยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามท่านจะประสบความสำเร็จท่านมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆและที่สำคัญเหมาะแก่การ ร่างหนังสือสัญญาเหมาะแก่การเซ็นหนังสือสัญญาเพราะท่านจะได้รับประโยชน์สูงสุดในการเซ็นหนังสือสัญญานั่นเองนะคะตั้งใจที่จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ท่านจะได้ลงมือทำท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะทำงาน ออกมาดีทำงานได้ตรงตามกำหนดเวลา งานของท่านเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ข้อดีก็คือว่าท่านจะรับมือกับงานต่างๆได้ดีมีคนคอยช่วยเหลือด้วยนะคะมีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานจะได้ท่านใดที่ ทำงานประจำจะได้รับการสนับสนุนหรือว่าผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดที่รอการย้ายงานเปลี่ยนงานย้ายสาขานะคะหรือว่า กำลังตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรก็ตามเรื่องราวเหล่านี้จะส่งผลดีกับตัวท่านท่านจะ ได้ทำในสิ่งที่ท่านคาดหวังและตั้งใจ มีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่นะคะ และเป็นงานที่อยากทำ ได้ย้ายแผนกย้ายส่วนย้ายฝ่ายย้ายสาขาตามที่ท่านนั้นตั้งใจเอาไว้ มันจะมีคำว่าข่าวดีเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ตำแหน่งใหม่งานใหม่จะเข้ามา ดวงการงานค่อนข้างที่จะดีพอสมควรค่ะ ท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นพ่อค้าแม่ขาย มีโอกาสได้ออเดอร์ที่ท่านคาดไม่ถึง มีโอกาสได้ขยับขยายหรือว่าต่อยอดธุรกิจด้วยนะคะ งานมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆค่ะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับท่านใดที่มีความรู้สึกว่าอึดอัดใจในเรื่องราวบางเรื่องราว อาจจะเป็นการอึดอัดใจกับการพยายามที่จะแก้ไขกับปัญหาบางอย่างอยู่ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ถ้าท่านพยายามที่จะแก้ไข ท่านจะแก้ไขได้ และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนยื่นมือเข้ามาช่วย จะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้น มีการ อ่า คือพูดง่ายๆมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน และท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น โดยภาพรวมแล้วช่วงครึ่งเดือนหลังท่านจะสบายใจในเรื่องของการทำงาน มากกว่าช่วงครึ่งเดือนแรก งานจะรื่นไหลและราบรื่นมากกว่าช่วงครึ่งเดือนแรก แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็อย่าประมาท การทำงานขอให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมอยู่เสมอนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงิน เป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มีข่าวดีเรื่องการเงินมีดวงได้เงิน อาหากที่ผ่านมาเอาแบบนี้ดีกว่า การเงินของท่านค่อนข้างที่จะติดขัดมีปัญหา ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นนะคะ และที่สำคัญท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่ม มีคนคอยช่วยเหลือ support หนุนหลังท่าน เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ญาติผู้ใหญ่หรืออาจจะเป็นคนสนิท หรือแม้แต่คู่ครองคนรักจะให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้นแต่โดยภาพรวมแล้วดูๆแล้วนะคะ การเงินของท่านนั้นค่อนข้างที่จะเข้ามาดีกว่าช่วงครึ่งเดือนแรก มีโอกาสได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ รอคอยเงินจากส่วนใดจะได้มาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มีข่าวดีจากการยื่นเอกสาร เหมาะแก่การยื่นเอกสารขอกู้ขอยืมเงิน หรือว่าเหมาะแก่การยื่นเอกสารเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม ท่านจะประสบความสำเร็จ การทำงานการยื่นเอกสารทั้งเรื่องงานเรื่องเงินท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือในวันที่ท่านติดขัดมีปัญหา ฉะนั้นตั้งใจที่จะทำธุรกรรมด้านการเงิน ตั้งใจที่จะทำอะไรเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง ทำได้เลยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง จะประสบความสำเร็จ มีดวงได้เงินจากการพูดคุย และที่สำคัญท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ ซ่อมและขาย หรือแม้แต่ท่านใดที่ทำงานบริการต่างๆ ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ถือว่าท่านได้รับความนิยมชมชอบนะคะ รายรับของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น ไลฟ์สดเยอะๆ พยายามจัดโปรโมชั่นที่ไม่ซ้ำใคร โปรโมชั่นที่แปลกใหม่ จะดึงลูกค้าเข้ามาหาท่าน และท่านจะได้ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะคะ รายจ่ายยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้าน จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหา ได้ใช้จ่ายเงินไปกับการช่วยเหลือผู้อื่น จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะ ยังไงก็อยากให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือผู้อื่นนิดนึง เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้คนที่เข้ามามักจะมาเพื่อหวังกอบโกยผลประโยชน์จากตัวท่าน ระวังคนเอารัดเอาเปรียบ ระวังคนหลอกลวง ระวังคนได้เงินไปแล้วไม่คืนเงินนะคะ ให้เขากู้ยืมเงินไปแล้วไม่ยอมคืนเงิน และท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะทวงเงินใครด้วยนะ ฉะนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาท่านจะต้องไม่ให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้ท่านใช้วิธีให้เงินเข้าไปในจำนวนที่ท่านไม่เดือดร้อนนะคะ เพราะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านอย่างแน่นอนในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ แต่จะมาในรูปแบบใดเท่านั้นเองนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าท่านค่อนข้างที่จะมีเงินใช้จ่ายคล่องมือ และตัวท่านเองก็เป็นคนที่คิดก่อนที่จะใช้เงิน ไม่ท่านไม่ค่อยฟุ่มเฟือยนะในช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านจะระมัดระวังการใช้เงินเป็นพิเศษ ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหม เงินที่ท่านจะได้ก็ต้องขอเรียนตามตรงนะคะ จะมาจากงาน มาจากการลงมือทำของตัวท่านเอง ฉะนั้นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อยากให้ท่านเสี่ยงให้น้อยลง ถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่เสี่ยงเลยยิ่งจะเป็นการดีสำหรับท่านนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้โชคลาภของท่านมีแต่จะมาจากตัวท่านและจะมาจากงานนั่นเองค่ะ ด้านสุขภาพของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นยังไงกันบ้าง สุขภาพของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังค่อนข้างที่จะแข็งแรงดี ถ้าที่ผ่านมาท่านป่วยไข้ไม่สบายด้วยโรคที่รักษาได้นะคะ ช่วงนี้ท่านจะค่อยๆหายดีและแข็งแรงในที่สุดค่ะ สุขภาพร่างกายไม่มีปัญหานะคะ จะมีบ้างที่ท่านแอบวิตกกังวลใจแต่ไม่ถึงขั้นป่วยไข้ไม่สบายค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และขอย้ำว่าอยากจะทำอะไรทำได้เลยนะคะ ถ้าท่านมีเป้าหมายเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการพูดคุยทำให้เต็มที่แล้วท่านจะประสบความสำเร็จ ปัญหาและอุปสรรคมีตามปกติ แต่ทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้ไวกว่าช่วงครึ่งเดือนแรก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ